สรุปตารางคะแนนลีกเอิง 2025-2026 หลังเกมนัดที่ 9 อัปเดตประจำวันพุธที่ 29 ตุลาคม 2568 เริ่มกันที่อันดับที่ 1 ปารีสแซงต์แชร์กแมง แข่ง 9 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 20 คะแนน อันดับ 2 ลองส์ แข่ง 9 นัด ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 19 คะแนน อันดับ 3 มาร์เซย แข่ง 9 นัด ชนะ 6 แพ้ 3 มี 18 คะแนน อันดับ 4 ลียง แข่ง 9 นัด ชนะ 6 แพ้ 3 มี 18 คะแนน อันดับ 5 ลิล แข่ง 9 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 17 คะแนน อันดับ 6 โมนาโก แข่ง 9 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 17 คะแนน อันดับ 7 สตราสบูร์ก มี 16 คะแนน อันดับ 8 นีส มี 14 คะแนน อันดับ 9 ตูลูส มี 13 คะแนน อันดับ 10 เรนส์ มี 11 คะแนน อันดับ 11 ปารีส FC มี 10 คะแนน อันดับ 12 เบรสต์ มี 9 คะแนน อันดับ 13 นองส์ มี 9 คะแนน อันดับ 14 เลออาฟ มี 9 คะแนน อันดับ 15 อองเช มี 9 คะแนน อันดับ 16 ลอริยอง มี 8 คะแนน อันดับ 17 โอแซ มี 7 คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 18 เมส มี 2 คะแนน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศส ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ